สวัสดีผมวินิต เลิศรัตนชัยนะครับ ก็เป็นผู้บริหารคนหนึ่งนะครับในทีมงานของ เอฟ ดับเบิลยู อาร์ ที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์ ไดโนซอร์ แพลนเน็ต ครับ โครงการนี้มาจากเรื่องของแรงบันดาลใจ หลายส่วนมาร่วมกัน เราเห็นงานนิทรรศการ เราเห็นสวนสนุก เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมากมายเลยนะครับ เราคิดว่าคนไทยอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่ยังไม่มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ ไปเห็น โลกที่เขาเปลี่ยนไปเยอะ พัฒนาเยอะ องค์ความรู้มีอยู่จำนวนมากให้เราเลือกนะครับ แต่ในเมืองไทยอาจจะมีข้อจำกัดพอสมควร แล้วก็ จังหวะโอกาสก็ไม่ได้มีครบถ้วนกันทุกคน ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราสามารถทำ องค์ความรู้ความสนุกสนาน เป็นสวนสนุกที่เป็น edutainment อยู่ในที่เดียวกันได้ เป็นโอกาสให้กับเด็กๆ และก็เยาวชนไทย ที่มีกำลังนะครับในระดับที่สมเหตุสมผลเข้ามานะครับอันนั้นก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของเราที่ทำให้เกิด ไดโนซอร์ แพลนเน็ต ครับ ทำไมต้องเป็นไดโนเสาร์ ผมก็ถามตัวเองว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันหน้าตามันเป็นยังไง เกิดมาเราก็ไม่เคยเห็นตัวจริง เราได้จัดจินตนาการ เราได้แต่งานวิชาการ การค้นพบการสำรวจ การทำอะไรต่างๆ ที่เป็นเชิงวิชาการมา ไดโนเสาร์อยู่คู่โลกมานานมากแล้ว เป็นร้อยร้อยล้านปี แต่ว่าเป็นเรื่องแปลกมาก เด็กทุกยุคทุกรุ่นที่เติบโตเข้ามา มีความผูกพันกับไดโนเสาร์อย่างเหลือเชื่อ ทั้งๆที่รูปร่างหน้าตามันก็ไม่ได้เป็นรูปร่างที่เป็นมิตรพอใช่ไหมฮะ แต่เด็กๆรักและหลงไหล แล้วรู้สึกว่า มีความรู้สึกที่ดีกับไดโนเสาร์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผมว่าไดโนเสาร์เป็นเรื่องที่ forever ต่อไป ภาพยนตร์หลายเรื่อง นิทรรศการหลายที่ที่เป็น ก่อกำเนิดไดโนเสาร์เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจทั้งนั้นเลย ถ้าเรามองโลกมองมองพวกเราเอง และมองกลับไปที่โลกล้านปีเนี่ยอาจจะมีสิ่งเปรียบเทียบว่า ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปหกสิบกว่าล้านปีที่ผ่านมา แต่เขาอยู่เป็นร้อยร้อยปีร้อยร้อยล้านปีเขาอยู่ได้ภัยธรรมชาติมา แต่โลกเราเนี่ยสองแสนปีนี่ เละไปจำนวนเยอะเลย เพราะฉะนั้นเรามีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่า แล้ว มนุษย์เราเนี่ยจะอยู่ถึง ถึงล้านปีอย่างที่ไดโนเสาร์หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่ถูกตั้ง ถ้าเรายังคงไม่ช่วยกันดูแลสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับเรา แน่ๆเลยก็คือการสูญหายไป ตรงนี้เองนะครับเรานำมาเป็นโจทย์ใหญ่ในการเล่าเรื่อง แล้วก็เล่าในในบรรยากาศที่สนุกสนานนะครับ แล้วก็ผจญภัยในในในความสนุกที่เราผสมผสานลงมาครับ แบรนด์ของ ไดโนซอร์ แพลนเน็ต เนี่ยเราอยากจะสร้างแบรนด์ในเมือง จากนั้นเนี่ยเราต้องหาที่ใหม่ที่จะอยู่อย่างถาวร แล้วก็ branding ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่คนไทยสร้างขึ้นมาเอง เพียงแต่ว่าเรานำ อุปกรณ์จากต่างประเทศหลายๆส่วนเข้ามา แต่ว่าวิธีคิดหรือการดำเนินเรื่องการทำมัลติมีเดียเพิ่มเติมเนี่ยเป็นฝีมือของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ วันนี้เราเปิดมาประมาณสัก สอง เดือนครึ่งนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา จนถึงณปัจจุบันเนี่ยมีผู้ชมที่เข้ามาเยี่ยมชม ไดโนเสาร์ แพลนเน็ต แล้วเกือบ สามแสน คน เราฝันเกินกว่าที่เราคิดเยอะ นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราคิดเกินกว่าตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นฝันที่เป็นจริงไป กว่าที่เราตั้งไว้มากพอสมควร เพราะว่าความสำเร็จเหล่านี้ใน ไดโนเสาร์ แพลนเน็ต ก็เป็นเรื่องของปากต่อปากด้วยนะครับ การเล่าเรื่องการดำเนินเรื่อง ตั้งแต่เริ่มจนถึงการผจญภัยในแต่ละส่วนเนี่ยเราก็ช่วยกันสร้างช่วยกันเป็น man-made attraction ที่เราสร้างขึ้นไปภายในเวลาประมาณสัก เก้าสิบ วัน เราอยากจะให้เด็กนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่ไกลออกไปเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา ศึกษาหาความรู้และสนุกสนานได้ พักผ่อนหย่อนใจได้ อันนั้นก็เป็นเป้าหมายที่เราหวังว่า เด็กๆเหล่านั้นเนี่ย จะเข้ามาทัศนศึกษาในบริเวณนี้ร่วมกันนะครับ ราคาบัตรเข้าชม ไดโนเสาร์ แพลนเน็ต ผู้ใหญ่เริ่มต้นที่ หกร้อย บาท นะครับ เด็กต่ำกว่า เก้าสิบ เซนเข้าฟรี เก้าสิบ เซนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเสีย สี่ร้อย บาท แต่ถ้ามาเป็นหมู่คณะเราลดครึ่งราคาเหลือ สามร้อย บาท ก็สามารถที่จะมาได้ ถ้าเราเปรียบเทียบกับ คุณภาพหรือมาตรฐานที่เราจะต้องเดินทางไปดูสวนสนุกในระดับมาตรฐานเดียวกันอย่างนี้ในต่างประเทศเนี่ยซึ่งก็เทียบกันลำบากเลย เพราะว่าค่าใช้จ่ายจะสูงมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ย้อนกลับมานะครับว่า ทีมงานเราและเราเองอยากจะทำให้ เด็กๆไทยเราได้มีโอกาสเท่าๆกันที่เข้ามา สนุกสนานแล้วก็มีความรู้ติดตัวกลับบ้านไปด้วยนะครับ
Feel my heart beating, 'cause you make me feel.
นักท่องเที่ยวประมาณสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาที่ ไดโนเสาร์ แพลนเน็ต นะครับ ส่วนใหญ่มาจากจีน ส่วนใหญ่มาจากญี่ปุ่นนะครับ ต่างประเทศในตะวันออกที่ตะวันตกที่มานะครับ วันนี้ เอ อี ซี หลายส่วนมาครับ จากพม่าก็มา จากมาเลเซียก็มา จากเขมร จากลาวก็เข้ามาเหมือนกัน เราคิดว่า เพิ่งเปิด เอ อี ซี ไปเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมา อย่างน้อยเรามีสถานที่ที่เป็น เอ่อ destination อีกแห่งหนึ่งซึ่งนักท่องเที่ยวเริ่มรู้จัก เริ่มเข้ามา เริ่มที่จะวางแผนว่าพอมาเมืองไทย นอกจากจะไปดูสิ่งซึ่งเคยชิน เคยคุ้น และเป็นชื่อเสียงในประเทศเราอยู่แล้วเนี่ย วันนี้เรามีสวนสนุก องค์ความรู้อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาก็สนใจแล้วก็เข้ามามาเที่ยว ไดโนเสาร์ แพลนเน็ต กันต่อเนื่องกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นตลาดที่เราคิดว่าน่าจะเป็นตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งของเรานะครับ นิทรรศการที่เราเริ่มมาสองเดือนครึ่ง ในเดือนถัดไปในเดือนหน้า เรา ได้รับไข่ไดโนเสาร์มาสองฟอง เป็นไข่ไดโนเสาร์จริง จากต่างประเทศ ที่เจ้าของเนี่ยก็คือ คุณวสิทธิ์จากเบทาโกร นะฮะเจ้าของอาคารหลังเนี้ยครับ ท่านสะสม ฟอสซิลบางส่วน แล้วก็มีไข่ไดโนเสาร์อยู่สองฟอง นะครับผมได้นำไข่สองฟองเนี้ย มาอยู่ใน ไดโนเสาร์ แพลนเน็ต เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางแผนทำนิทรรศการว่าเราได้พบ ซากฟอสซิลจริง แล้วก็สร้างตัวไดโนเสาร์ที่เป็นแม่ของไข่ สองฟองเนี้ยเสร็จแล้ว ในเมืองไทยยังไม่เคยมีการค้นพบไข่ไดโนเสาร์ มีแต่ซากกระดูกซากฟอสซิลนะฮะ แต่นี่เป็นไข่คู่แรก ที่เรานำมาเข้าเครื่อง ซี ที สแกนที่ วิชัยยุทธ ผลปรากฏว่านั่นคือไข่จริง เปลือกไข่ กับโครงกระดูกตัวอ่อนด้านในกลายเป็นแคลเซียม เครื่องเอ็กซเรย์ ซี ที สแกนที่ปรากฏภาพประมาณเกือบหนึ่งร้อยภาพทุกๆสามมิลลิเมตร ปรากฏว่ามี ชิ้นส่วนของกระดูก สะโพกของตัวอ่อนไดโนเสาร์ที่อยู่ในไข่ เป็นคำยืนยันจากท่านอาจารย์ดอกเตอร์จาก มหาสารคามนะว่านั่นคือชิ้นส่วนของสะโพก และก็จากโรงพยาบาลวิชัยยุทธท่านอาจารย์ได้บอกว่า reconfirm ว่านั่นคือชิ้นส่วนของ กระดูก ชิ้นส่วนตรงนั้นจริงๆ และพอเปลือกไข่จนถึงข้างในก็จะเป็นกลายเป็นแคลเซียม นะครับส่วนของเหลวที่อยู่ในไข่ ก็จะกลายเป็นหินแต่เป็นอีกสีหนึ่ง นะครับ หนังชิ้นส่วนที่อยู่ในตัวอ่อน ก็จะกลายเป็นหินเหมือนกันแต่เป็นอีกสีหนึ่งจะมีอยู่สาม สามโทนด้วยกันนะครับเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากพูดแล้วผมยัง แปลกใจมากว่าเราโชคดีเหลือเกินที่เทคโนโลยีสมัยใหม่เราสามารถเห็น มิติที่เป็น ทรี ดี เลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ในโครงสร้างของไข่เดือนหน้า ไดโนเสาร์ แพลนเน็ต จะนำมาโชว์ครับ องค์ความรู้ที่ ไดโนซอร์ แพลนเน็ต พยายามทำพยายามให้เรา live and learn เราทำทดลอง ลองผิดลองถูกแล้วก็ทำให้ดีที่สุดในศักยภาพของพวกเรา เราอยากจะให้งานออกมาดีที่สุดแน่นอนครับอาจจะไม่สมบูรณ์ที่สุดแต่ณปัจจุบันในทุนที่เรามีอยู่ในความคิดที่เรามีในศักยภาพที่เรามีอยู่ เราอยากให้แชร์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เริ่มเราไม่ทำ คงไม่มีโอกาสจะทำอะไรเลยนะครับแน่นอนว่าบางส่วนอาจจะมีข้อติติงว่าไอ้นี่ไม่ได้อันนั้นไม่ดีอันนั้นยังไม่ใช่เราน้อมรับในทุกๆสิ่งที่เราได้ยินมาเราก็นำสิ่งเหล่านี้กลับไปปรับปรุงเพิ่มเติม แล้วก็ทำให้ดี พัฒนาให้มากขึ้นตามลำดับเรื่อยๆ เราไม่ได้ละเลยสิ่งเหล่านี้เลยนั้นเราพยายามจะทำให้ดีที่สุด เท่าที่เราสามารถนะครับคนรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายมีความรู้มีศักยภาพมากมีแหล่งข้อมูลจากปลายนิ้ว ย้อนกลับไปในอดีตของผมเองเนี่ยอยากรู้ต้องเดินไปหาต้องขึ้นรถเมล์ไปเจอ ต้องไปแสวงหาห้องสมุด ต้องอะไรต่างๆมากมายไปหมดเลย ผมก็มีความพยายามในระดับหนึ่ง ปัจจุบันเนี่ย คนรุ่นใหม่แค่ปลายนิ้วอยากรู้อะไรรู้อยากทราบอะไรได้ อยากเป็นอะไรเป็นเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เราคิดว่า New Generation ต้องดีกว่าคนรุ่นเก่าๆแน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าการได้ลองผิดลองถูกได้พัฒนาได้นำองค์ความรู้ได้นำความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆกล้าทดลองกล้าทำในสิ่งซึ่ง บางคนอาจจะไม่เคยทำ อย่าไปคิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะคิดเนี่ยเป็นเรื่องผิด เราต้องกล้าหรือทดลองคิดในทุกเรื่องที่ ตัวเราอยากจะคิดผิดถูกไม่เป็นไรแก้ถูกแก้ผิดกันไปใหม่แต่ถ้าไม่เริ่มว่าจะกล้าคิดไปเลยเนี่ย เราจะไม่ได้เริ่มอะไรเลยครับ
No way out.